สำหรับใครที่อยากติดอินเทอร์เน็ตนะครับคิมแนะนำเป็นเน็ต True Super Fiber นะครับ จะมี คิว อาร์ Code ตรงมุมขวาล่างของจอนะครับผมสแกนได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจาก O R เก้าหก นะครับ
หมายถึงอึดอดทนอะไรแบบนี้
อึดถึกทน
เออ
โอ้ยใครต่อย
iPad รุ่นอะไรครับ iPad Pro สองพันยี่สิบ ครับ พี่อัพเสร็จแล้วรวมทั้งหมดก็ครึ่งชั่วโมง จริงเหรอขนาดนั้นได้เหรอ ผมอัพแป๊บเดียวเลยนะ ไม่ถึงสิบนาทีเลยครับ
นะ นานเกิน
เอ้าทำไมธงพี่เป็นธงนี้วะอาร์เจนตินาเนี่ย
บักมั้ง
อะไรไทยไม่เห็นไทยอยู่เลย
หรอแสดงว่าบัก แต่ที่นี่เหรอได้เจอ มีนะที่หนึ่งชนกับเราเลย
สวย โอ้ยล่อมบัก
พี่กำลัง พี่กำลังไปแล้ว
ผ่านแล้ว
เฮ้ย ต่อหน้าต่อตา ไม่ใช่เขานะ โดนแย่งปืน
โอ้เกาะตอนหน้าต่อตาเหมือนกันเกาะนะ
เขาดักอยู่นะก็ดังเลย น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งขวาน็อก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วบอกเลยบอกเลย
รอได้นะเขาน็อกไปคนหนึ่งอะ ลูกปืนลั่นหนักเลย ตรงนี้ให้
ออกสอง
สวย
ตัวตัวหนึ่งด้านหลัง
ไอ้เหี้ยลูกกระสุนมีสอง
หมดหมด
เอ้า
เอ้ย
หมดหมด
ปาเก็บลูกกระสุนหมดไป
<laughs>
โอ้ยเล่นไล่ยิงใหญ่เลยลูกกระสุนแล้วสองนัด
เฮ้ยมีฟาร์มาสมีฟาร์มาสอัพเข้ามา
ใช่หรอ
จริงเนี่ยเนี่ยถืออยู่
ไหนประมาณ
ใช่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 
โอ้โหเสียงปืน
อ๋อใช่ว่ะ เป็นกรรมฟาร์มา
เฮ้ยเฮ้ยฟาร์มาสตก
ฟาร์มามันเป็นปืนที่มันยิงไวมากๆเลยนะ ยิงออกทีละสองเม็ดปะ
แต่ว่า ไม่ปกติเลยแต่ว่าเสียงเสียงไม่ค่อยลั่นอ่ะฟังฟังเสียงฟังเสียง
ไม่หรอ
โอ้ยเปลี่ยนแม็กอย่างช้าเลย อย่างเหมือนแบบ คิว บี แซด อะพี่
แต่ว่าไม่เหมือน Free Fire ดิ
อุ้ยแล้วก็รู้สึกว่า
เนี่ยมันยิงออกทีละสองเม็ดปะ
ไม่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 เม็ดเดียว
ดาเมจแตก
รู้สึกว่าคุมยากนะ เป้าสายพี่เป้าสาย
คนละเรื่องกับ Free Fire เลย Free Fire แบบ
ใช่ รู้สึกว่าเป้าสายระยะไกลน่าจะยิงยากอะ อ้าว เจอ เอ็ม โฟร์ แต่ว่าไม่มีส่วนเขียวโหเปลี่ยนแม็กช้ามากทุกคนอุ้ย
สีเขียวพี่เยอะมาก
สี่วิ เปลี่ยนแม็กสี่วิ
โอ้นานเกิน
โอ้โหขอสีเขียวหน่อยครับ
เขายิงตายหมดตี้แล้วแม็กยังเปลี่ยนไม่เสร็จเลย
คิวบีมันสามวิปะถ้าไม่ได้ใส่ไอเนี่ย
มานี่มา ทิ้งไปแล้วอ่ะได้ยัง
ถ้า
ถ้าแม็กไว้ก็ประมาณสองวิ
อืมจริง เอ็ม โฟร์ วิเดียวถ้าใส่แม็กไว้โอ้ยเปลี่ยนแม็กอย่างนานอ่ะ
ปืนนี้ยิงใกล้ๆดีมากเหรอแต่เนี้ยยังไม่เจอเลยนะเดี๋ยวลองดูแป๊บหน้าพี่หน้าพี่
ต้องเล่นสองกระบอก
คนมันอึดกว่าเดิมปะวะ
ใส่แม็กดำได้สามสิบห้านัดเองมั้ง
คิดไปเองได้เลย
ลองใช้ปืนใหม่ดูได้ครับ
หาลูกเขียวก่อน
ใช้เลยฟาร์มาสถ้าไม่แห้งเลสโซนก่อนนะนะ
โอ้โหแล้วเลสโซนแบบนี้ด้วยไปก่อนก่อนเลย
ดับเบิลยู ซี ที่ไหนของเซตโกครับเซตโกทีม
โอ้โหมันจะยิงคนโดนไหมอะ
โอ้ยกลัว
ไปกัน
โอ้ยรอดีกว่า
ขนลุก <laughs> บึมมานี่ขนลุกเลย
คนนางรองอ่ะตรงไหนอ่ะ
มันใส่ของแต่งปืนได้ไหมเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ไม่ได้ใส่ได้เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนฟาร์มาสเอ้ยเหมือน
อยากเล่นบ้างอ่ะ
เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนอะไรนะเหมือนอะไรนะเหมือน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 กอซ่ากดเม็ดเดียวอุ้ยเสียง
ไม่เห็นมีเลย เห็นไหมมันออกทีละสองเห็นปะ
พี่พี่เสียงเม็ดเดียวอย่างลั่นอ่ะเฮ้ยเอาวะเฮ้ยมันมียิงต่อเนื่องด้วยนะสามนัดพี่ต่อเนื่องเอาสามนัด
ไม่เห็นมีปืนเลยอะไม่มีให้เล่นเลย
เออ
เอาเปล่ามีสองกระบอกอะ
ไม่เคยเห็นเลย
อ่ะโอ้อย่างนี้ต้องแบ่งแล้วแหละ
<laughs> จับมาสองกระบอก
อย่างนี้ต้องแบ่งแล้วล่ะ
เก็บขนาดนั้นเฮ้ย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 
เอา เฮ้ย
เอ้า
รอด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 
โอ้ เฮ้ยมายิงได้ยิงได้ลอง
คนดักหรือเปล่า
ฝั่งนู้นเหรอ
กำลังวิ่งมาชาร์จผมกำลังวิ่งมาชาร์จผมตัวเดียว
อะไรละ
ยัง
สวย
น็อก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 
เรียบร้อยน็อกสิเวน
คิมข้ามไปดิ
ยิงนี่นอ
พี่ล็อกให้นะ
พี่เองพี่เองเออเดี๋ยวพี่ล็อกให้ข้ามไปเลย
โอ้มาซุ่มอะไรตรงนี้วะกูฉกกูฉก
มาแล้วครับ
ตามนะ
สวยงาม
ไม่เห็นเพื่อนนะ
ยังอยู่บ้างน่าจะอยู่ตัวเดียวแหละนอนอยู่นี่
อ๋อข้ามยังไงไม่น่าทันนะผมว่า
ขึ้นตัวแรงมากๆยิงตัวแรงใช่ไหม
สวัสดีครับ ปืนลั่นไม่ถึงสองวิถอดทิ้งใช่
ไม่รู้ไงว่า damage เขาเท่าไหร่ปืนเนี้ยแรงกว่า เอ็ม โฟร์ หรือเปล่าอะไรยังไงอันนี้ไม่รู้เลยเฮ้ยใส่เก็บเสียงว่ะโอ้โหนิ่มๆเอาไปเอาไปเอาไป
ขอบ้างขอบ้าง ปืนโคตรดีดจริงเหรอ
ดีดมากใช่พี่
ยังไม่ได้ลองเลยอะยังไม่ได้จับเลยเพิ่งรู้ว่ามีเหมือนกันนะ
พี่สุดๆอ่ะ อันนี้ใส่เก็บเสียงไป
มามา
ขอสูตรน้ำตาลด้วย โอเค เอาไว้กันตาย
ใช้ใช้กระสุนอะไรกระสุนเจ็ดเหรอ
ดีดนะเนี่ย
เฮ้ยมีคาด้วยนะ
ปามาใช้กระสุนอะไรอ่ะ
ดีดอยู่
เขียวเขียว
ก็เลยปืนระยะใกล้เว้ย
ห้าจุดห้า ใช่ระยะใกล้ ระยะไกลทำไงอะ แห้งดีครับ
เคาะไง
ไม่โดนหรอก
ใกล้เหมือนจะเบานะเนี่ย
แต่ว่าปืนนี้มันดีดขึ้นหัวนะพี่แรงดีดมันขึ้นอะ
เหรอ
น่าจะ โอ้คาไม่มีสโคป
เพิ่งว่างครับสวัสดีครับ ทุกคนผม stream ทุกวันนะครับสามทุ่มถึงห้าทุ่ม ผมมีเวลาแค่นี้จริง
ตื่นทำงานต่อทำงานกี่โมงพี่สิบโมง
ๆใช่ สิบโมงก็แย่แล้วแปดโมงอ่ะพี่ต้องเข้าบ้านอ่ะ
อือหือ
เฮ้ย
รู้ป่ะตอนนั้นบอกเขินมือแล้วขอดูมือทำไมทำไมอ่ะ อันนี้ไม่รู้เลย
เออ คิมแฟนไปไหนอ่ะวันนี้ไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
หลับแล้ว
ปกติจะต้องมาคุมปะ
พี่ออโต้ไม่มาเหรอครับพี่เอ็มอย่าล้มบ่อยดูแล้วเจ็บปวด โอ้
เปิดกล่องงั้น
นี่เป็นอุบัติเหตุ
ใส่คอมเพลนไม่ดีดเหรอ
คิมต้องหาไฟมาเพิ่มอีกสักหลอดหนึ่งวะเนี่ยทำไมมันรู้สึกมันมืดจังมือดำดำ
ข้างบนข้างบนปาล์มข้างบน มีคน
ไหนอ่ะ
หัวผม
เห็นละ
อ้าวพี่ปาล์ม
ใช่
โอ้พี่ปาล์มแย่งอ่ะ
ดีดขึ้นจริงๆด้วย
บอกสามเลยนะ มันดิดขึ้น
อืมดีดขึ้น
โยนน้ำให้ป่องดิปาล์มมีน้ำเปล่าอ๋อนี่ไงได้ละได้จากตรงนี้
ได้ยังอ่ะ
ได้ละได้ละ
ถ้าเป็นสกามันจะออกซ้ายขวาใช่ไหมอันนี้มันดีดขึ้น มีได้สิบเจ็ดครับ
ไปครับแต่ว่าใส่เก็บเสียงแบบเสียงเพราะมากเลยนะ
ไม่ใช่ว่า จริงๆผมอ่ะมาตั้งแต่สามทุ่มนะผมรอนี่อยู่ไงรอคิม
โหลดแมป
ยันว่างไปเลยอุ้ยไม่ได้ต้องตื่นแต่เช้าทำงาน
รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงคน
เอช เค เอส
แบบที่บอกว่า
แล้ววันเกิดคิมจะให้ Apple Watch เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
อ๋อก็เลยขอดู
พี่ดินเหรอ
ใช่ก็เลยขอดูข้อมือใช่ไหม อ๋อได้พี่ปาล์มช่วยเลือกสีขวามือมีคนขวามือมีคนขวามือมีคน ซ้ายมือก็มี
สวัสดี
เอาขวาก่อนไหมขอบวง
ไหนก็ได้
ตักหลังก่อนก็ได้เอาหลังก่อนก็ได้ระยะ
เดี๋ยวพี่จะใช้ฟาร์มัส
ระยะไกลเนี่ยนะ
โหไม่ได้อ่ะ
หาก่อนสิ เสียงอยู่บ้านปะแก
อ๋อเจอ ไอ้บ้าเอ้ย
อันนี้คือเก็บเสียงเหรอ
เออ
น่ารักจัง
อ๋อ
หืม
น่าจะใส่ขาเอ้ยตรง
แอดดอปซ้ายอ่ะ
หน้าคิมหน้าคิมหน้าคิม
คิดเอาขวากันเหรอ
เอาขวาก่อนเอาขวาก่อน
ใช่ใช่ใช่
พี่โดนซ้ายว่ะ
ดูขวาให้ดูขวาให้
เดี๋ยวดูขวาให้
น่าจะไม่รอดอะคิมอะ
รอ
แตกหนึ่ง
วงสองร้อย
อุ้ยแม็กหมด
อยู่ไหนวะ
แตกสอง แตกสามซ้ายวิ่งอยู่ซ้ายวิ่งอยู่เห็นเปล่า ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
กำลังไปครับ
สามสิบห้านะ
อยู่ข้างหน้าคิม แตกสี่โอ้โห
เอาหมดโอ้โหยังเอา
หน้าหลหลนู่นน่ะหน้าพี่ปาล์มอ่ะ
ไม่วิ่งทำไมวะเนี่ย
คือมันเด็ดจังวะ
ดีดมากระยะไกลไม่ได้เลยพี่
เอา
โอ้ตัวซ้ายมันดักพี่อยู่เลยอ่ะนึกว่าไปแล้ว ไม่นะอยู่นี้เลย โอ้โหขวามือด้วย
หายแล้วเข้าบ้านก่อน
<coughs>
เอาโดนเหมือนกันนี่
เอาพี่ปาล์มโดนโดนลากเลยเหรอ
เออซ้ายมีพี่โดนขวาได้เมื่อกี้ระวังนะ เอ็มขวามือบนเข่าเด้อระวัง นั่นแหละหลังรถคันนั้นเลยคันเออคันไกลอ่ะ
ไม่รู้ว่าโดนยิงไม่น็อกไปยัง
เขาอันนี้เขายิงใครอันนี้เขายิงใคร
โอ้
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เจ็บมากอะเมื่อกี้เอ็มยิงอะ
เอ้ยตรงสโมกเหรอ
ผมน่าจะได้เกมหนึ่งนะครับทุกคน
เอ้ยไอ้เหี้ยออกไม่ได้แน่เลยวะ เข้าวงดีกว่าวะ คิมด้วยด้วย
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวย
ข้ามมาข้ามมาข้ามมาโดนโดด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 โดนโดน
เราต้องเข้าวงแล้ว
เหมือนระยะไกลจะแอบเบาๆด้วยนะ
ใช่
อัปอัปเดตเกมไงเข้าไป Play Store หรือว่า App Store นะครับกดที่รูป PUBG ครั้งหนึ่ง มันจะมีคำว่าอัปเดตให้ ถ้าเผื่อว่ากดเข้าไปแล้วมันไม่มีคำว่าอัปเดตนะให้กดที่รูปอีกรอบนึงนะ
สอนยังสอนยังสอนยัง
มันจะไม่อัปเดตเอง
ตอนอยู่
ขวามาขวามา
ขวามือ ขวามือ สวย
หน้าเลยครับหน้าเลยครับ วงแรงเด้อ
หลังเห็นคิม เขาไม่เห็นคิมว่ะ จริงดิ
แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะอ่ะเข้าเลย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 
โอ้ยกระผมว่า
หมดครับ
<laughs> สวย
จุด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 
มีนอนไวจุง
สวัสดีครับสวัสดีคุณสุกรีด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
นอนไวจุง
ใครว่าเข้ามาคิมฝากกดไลค์ด้วยนะ โอเคเราเล่น
หาน้ำก่อนนะ
เราเล่นเราเล่นใส่เก็บเสียงแล้วเราถอดเก็บเสียงมั่ง เอาให้ครบเลยรอบนี้ ใส่คูณหกคูณไม่อยู่แน่เลย ดูดูแล้วน่าจะเละอ๋อมันใส่เก็บเสียงได้อย่างเดียวเอ้ยไม่ใช่นี่
ไว้ใส่ใส่ปลอกไปปืน
ใส่ครับใส่
เอาเฮ้ย
ระยะไกลได้ด้วย
ใส่ใส่ได้หมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวกระสุนเขียวคิมไม่มีแฮะ
คอมเพนก็ได้นะเหมือนมีคนบอกคอมเพนได้ด้วย
สี่ร้อยสี่ร้อยเอาที่ผมได้
ได้แล้ว
ขับได้แล้วเราต่อไป
ร้าน ร้านอะไม่เล่น
นู่นนู่นเห็นเปล่านู่นเห็นเปล่านู่นเห็นเปล่า
ภูเขา
ว้าย
สามคนสุดท้าย
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
ทำไมได้ก่อนโดนดักอ่ะ นึกว่าใส่เข้าไปแหละ
เอ้าไปไหนแล้วอะวงอยู่ไหนโอ้ยวงอยู่ที่เราสบาย สบายหรือ อึ๊บ
ขวามา
อ้าวขึ้นไงเนี่ย <laughs> ขึ้นไง
กระโดดกระโดด
อึ๊บ อ๋อได้แล้ว อ้าวไม่ได้อึ๊บ
สิบเจ็ดนะเติมไหมยังไม่ได้ดูเลยครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้อยู่ รอกันน่าจะทำพรุ่งนี้แหละ
ตรงไหนนะ
ขวามา วิ่งมาทางขวา
เนินขวาเนินขวาเห็นป่ะ แตก
เอ้าเฮ้ย โอ
สวย
้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้เฉย อีกตัวหนึ่งอยู่ซ้ายมือ
โอ้ยโอ้ยเขาล่วงตุบ
ตำแหน่ง หลังต้นไม้เห็นไหมคิมเมื่อกี้ซ้ายมืออ่ะ นั่นแหละเห็นไหมร้อยเก้าห้า เออนั่นแหละ นั่นเลยเออเนี่ย
นี่เหรอ เดี๋ยวตรงนี้กัน
ใช่
มีเหรอพี่
นี่พี่เห็นเมื่อกี้
อ๋อนู่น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 
เห็นไหม เออพี่หมายถึงต้นไม้นั่นแหละจริง
แตก
ปลามั่ว
แตก
ใช่ไหมทุกคนบอกว่าหมายถึงต้นไม้นั้นอะ
โอ้โห
สักเม็ด
สุดๆอะบอกเลยสุดๆอะ
ขอสักเม็ดจริง
วิ่งมานี่ละใต้เนินนี้
สไนสไนยังจะดีกว่า โอ้ยเปลี่ยนแม็กคาไม่ได้
เขาต้องออกมาคิม
ตรงไหนอะ
หลังหินนั่นแหละ
หลังเขียว
เอา
ตรงที่เรา เอาว่า นี่คือ step อะไรเนี่ย ยิงเสร็จแล้วนอนเหรอ
ใช่ใช่ ยิงเสร็จแล้วหลบ ขวามีนะเมื่อกี้สองคน อ๋อเห็นแล้ว
รอโพ
อุ้ย
สวย
อยู่ตรงไหนอะใกล้ผมปะ
นี่นี่
หินหิน
สองคนนะตรงเนี้ย
เล่นใน iPad ครับ ใช่ครับ
เอ้ย ตรงนี้รอดแน่เลย
อ๋อแม่งเห็นผมแล้ววะ
ของสองคิม เหลือตัวสุดท้ายละหลังหิน
อู้
สวยครับ
เอ้า
เอาว่า
กอซ่าได้
โอ้
ถามจริงกอซ่าได้ยิงไหม <laughs> ยิงแต่คาบอกเลย โอ้โห
สวยงามฟุด
อะไรกันครับเนี่ย
ๆคือปุ่มเอาไปเหรอครับ เดี๋ยวผมเอาให้นะ ทักทักเพจได้บ่?